สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอปากท่อนะครับ อยู่ที่ไร่ยิหวาและมาวินนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ หลังจากที่ห่างหายไประยะหนึ่งครับ แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกชุกครับ ชกหนัก โอ้โห กลับมาดูที่ไร่นี่ โอ้โห ตอนนี้ที่ถ่ายถ่ายดูให้เห็นนี่นะครับ หญ้ามาก หญ้าเยอะมาก สูงมากเลยครับ ผมจะถ่ายซูมเป็นระยะระยะไปนะครับ เพราะมันมีหลายมุมที่ต้องมองครับ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งครับ อีกมุมหนึ่ง โอ้ เห็นเป็นหญ้าไปหมดเลยครับ มองไม่ค่อยเห็นต้นไม้ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพเข้าไปที่ต้นไม้ไล่มาทีละต้นเลยครับ เอาต้นที่ว่าเด่นๆก่อนแล้วกันนะครับ อ่า มารับชมกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าต้นคูณสองต้นคู่กันด้านหน้าซ้ายขวาครับ ตอนนี้หญ้าบังรกไปหมดครับ สองต้นสูงๆนั้นต้นขานางครับ คู่กันสองต้นครับ ช่วงหน้าฝนนี่ใบเยอะครับ ต้องยืนถ่ายไกลๆหน่อยครับ ถ่ายใกล้ต้นมันใหญ่มองไม่คุมต้นครับ เนี่ยนะขานาง ตอนนี้ส่วนข้างล่างนั้นกิ่งนั้นได้หักหักลงไปครับ เพราะว่าขานางนี้จะเป็นคล้ายๆต้นสูงขึ้นไปแล้วไปเป็นพุ่มข้างบนครับ ตอนที่อายุน้อยๆอยู่นั้นน่ะ กิ่งก้านจะอยู่ข้างล่างครับ แต่ตอนนี้กิ่งก้านข้างล่างเริ่มหัก หักไปเองครับ ตามธรรมชาติครับ ต้นที่ถ่ายต่อมานี่ก็คือต้นว่าครับ ตอนนี้งามแล้วครับ เริ่มสูงเข้าไปแล้วครับ ซูมเข้าไปนี่ใบเขียวชอุ่มเลยครับ ต้นถัดจากต้นลูกว่านี่ต้นมะค่าโมงครับ ก็เริ่มโตแล้วครับ ซูมเข้าไปนิดนึงให้เห็น ต้นท้ายๆนั้นคู่กันก็มะกอกป่าสองต้นครับ แล้วก็ก่อนถึงมะกอกป่านั้นก็เป็นมะขามป้อมครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปนะครับ เพราะว่าเดินยากครับ หญ้ารกเดินยากมาก นี่นะครับมะขามป้อม คู่กับมะกอกข้างหลังครับ จากนั้นมาดูต้นพิกุล อยู่ด้านหลังของต้นคูนครับ หน้าฝนนี้ก็เริ่มขึ้นไปอีกครับ จะโตช้ามากครับ อันนี้นะครับ เห็นถึงยอดตรงนี้ต้นพิกุลครับ แล้วอันนี้อยู่ใกล้ๆต้นขานางมะม่วงเบาครับ เพาะเมล็ดปลูกครับ ก็เริ่มแตกบ้างครับ ยังเล็กอยู่ครับ ส่วนต้นนี้คือต้นสนครับ ก็ปลูกไว้เพื่อจะเป็นที่บังแดด ตอนหน้าร้อนครับ หน้าร้อนช่วงบ่ายเนี่ย ด้านลงรถเนี่ย แดดจะจัดมากร้อนมากครับ ยังไม่สามารถยืนอยู่ได้ครับ ถ้าได้ต้นสนสูงขึ้นไปเนี่ย ก็จะเป็นที่บังแดดบังร่มครับ ต้นนี้ครับ ต้นดีหมีครับ ตอนนี้ใบใบเขียวชอุ่มครับ กำลังจะแตกขึ้นไปเรื่อยๆครับ ก็ปลูกคู่กันสองต้นหลังใกล้ๆต้นคูนครับ อันนี้ต้นจำปีครับ ยังไม่โตเท่าไหร่ แต่ก็เริ่มแตกบ้างแล้วครับ ดอกจำปีนั้นหอมครับ ใกล้ๆจำปีก็มะยมครับ ก็เพิ่งลงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้เหมือนกันครับ ไว้หน้าบ้านครับ เถาวัลย์ชอบมาพันครับ ต้องคอยแกะ อันนี้ต้นกานพลูครับ ปลูกหลายเที่ยวแล้วปลูกยากครับ ปลูก ปลูกใต้ อยู่ใต้ต้นขานางครับ เพิ่นได้ฝนพอดีก็เลย ใบก็เลยแตกใบอ่อนครับ ตรงนี้เป็น เป็น เป็นของมะนาวหลายๆต้นครับ หญ้าขึ้นสูงมากก็ ก็คงต้องปล่อยไปก่อนครับ เพราะว่าไม่ค่อยจะมีเวลาครับช่วงนี้ครับ เห็นอีกต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นก็ผักหวานครับ ผักหวานบ้าน ขึ้นไปเหมือนกัน แต่ว่าหญ้ารกเหลือเกินครับ อันนี้นะครับ ผักหวานบ้านที่เห็นไกลๆก็มีชะอมครับ ชะอม อื้อหือ รกไปหมดครับ เงยซูมเข้าไปครับ ก็คงต้องปล่อยไว้ก่อนครับ ฝน ถ้าไม่ได้ดูแลทุกวันนะครับ ก็ไม่ทันครับ อันนี้ครับ มะละกอครับ ขึ้นหลายต้นทีเดียวครับ ขึ้นหลายต้นมากครับ มะละกอ ส้ม ส้มน้องที่บ้านเขาเอามาเมล็ดมาปลูกไว้ครับถ่ายอีกด้านหนึ่งครับ เอาให้เห็นสองต้นคู่กันนี้ก็คือต้นปีบต้นหรือต้นกาสะลองด้านขวาครับ ส่วนด้านซ้ายนั้นเป็นต้นประดู่ครับ สูงชะลูดขึ้นไปแล้วครับ อีกสองต้นที่เห็นอยู่ในในกล้องนี้นะครับ ก็จะเป็นมะฮอกกานีกับต้นสักครับ ส่วนต้นกล้วยก็ขึ้นเยอะหลายต้นครับ ด้านด้านหน้านั้นมีหลายต้นครับ ไม่ได้เดินเข้าไปครับ เวลาจำกัดแล้วก็หญ้าค่อนข้างรกครับ ไม่สะดวกที่จะเดินเข้าไปครับ ส่วนอีกมุมหนึ่งด้านหน้านี่เป็นแนวต้นสนครับ มีอยู่หกต้นครับ สาม สี่ ห้า หกครับ แล้วก็มีปลูกใหม่อีกสิบกว่าต้นครับ แต่ว่ายังเล็กอยู่เพิ่งปลูกใหม่ ที่เห็นตรงนู้นครับ ก็จะมีต้นทองกวาวครับ เป็นเด่นสามต้น แล้วก็ต้นชัยพฤกษ์ครับ ถ่ายมุมไกลๆครับ จะเห็น <laughs> บรรยากาศของ ไร่ครับ เขียวไปหมดเลย ต้นที่สูงอยู่ข้างหน้านะคือต้นผึ้งนะครับ สูงทะยานขึ้นไปแล้วครับ เป็นต้นที่มีความสูงค่อนข้างมาก ยี่สิบสาม เมตรขึ้นครับ ไม่รู้จะเดินเข้าไป ด้านไหนดีครับ หญ้าเต็มไปหมดเลยครับ ต้นสนที่ปลูกใหม่ก็อยู่ด้านในครับ มีหญ้าคุมเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราลองไปดูสักสองสามต้นสิครับว่ามีการเจริญเติบโตขึ้นไหมต้นสน ก็ เริ่มตั้งตัวได้แล้วครับ ตอนแรกเป็นแค่ต้นเป็นเส้นๆเล็กๆเนี่ยครับ เท่าปลายนิ้ว ชี้ นิ้วชี้นิ้วกลางครับ ตอนนี้เป็นลำต้นตั้งขึ้นไปแล้วครับ เดี๋ยวพอตั้งตัวได้ก็จะสูงเร็วหน่อยครับ อืม มีหลายต้นครับ ก็ต้องปล่อยไปเป็น ตามธรรมชาติก่อนครับ หญ้าขึ้นไปให้คุมหน้าดินไว้ มะขามป้อมครับ มะขามป้อมอยู่ใกล้ๆต้นสนครับ จะเป็นต้นที่พุ่งสูงขึ้นไปครับ เพราะว่าอยู่ในแนวของต้นไม้หลายต้น ถ้าต้นไม้ที่อยู่ในแนวต้นไม้หลายต้นก็จะทะยานพุ่งขึ้นไปครับ จะไม่แผ่มากครับ เพราะว่าต้องแย่งแสงแดดครับ แต่ สิ่งที่เป็นปัญหา ก็คือพวกเถาวัลย์ครับ ที่ชอบ พันต้นไม้ต่างๆครับ นี่ครับ มะขามป้อม ดูต้นสาระเห็นชัดเลยครับว่าพวกเถาวัลย์เนี่ยพันพันรอบต้นเลยครับ นี่ครับ ดูใกล้ๆเห็นเถาวัลย์พันรอบต้นเลยครับ นี่มะขามป้อมดู โอ้โห ดูฝรั่งครับ เถาวัลย์พันจนเอ็นเลยครับ แต่หน้าอีกมุมหนึ่งของต้นผึ้ง ต้นอบเชย ต้นชัยพฤกษ์ นี่ต้นกระท้อนนะครับ ขี้เหล็กครับ ขี้เหล็ก อันนี้ต้นไผ่นะครับ ด้านหน้าเนี่ย ต้นไผ่ สูงเร็วครับ อายุปีครึ่งเองครับ ตรงนี้ต้นยางนาครับ ต้นยางนา อันนี้นะครับ ยางนา ได้น้ำได้ฝนได้แดดโตเร็วเหมือนกันนะครับ ไม่ช้า ต้นไผ่ครับ มีหลายไผ่ มีไผ่ ไผ่ลวก ไผ่หวาน เป็นแนวไผ่เลยครับ ยุงเยอะมากครับ เนี่ย เนี่ย อันนี้ต้นมหาต้นพยุงครับ ต้นมหาต้นพยุง เข้าไปอีกนิดก็เป็นต้นกาลาบูนครับ ที่อยู่หลังการบูนก็มะแฟนครับ พระเจ้าห้าพระองค์ก็ยังงามอยู่ครับ เราไปเข้าไปถ่ายใกล้นิดนึงก็มีต้นอบเชยไทยกับอบเชยยวนครับ ภาพ ภาพที่ถ่ายนี่คือภาพของเดือนมิถุนาหน้าฝนครับ อีกมุมหนึ่งของต้นพึ่งครับ ก็ จะพยายามถ่ายถ่ายหลายๆมุมหลายๆด้าน แล้วก็เว้นช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ถ่าย ให้ดูกันอีกนะครับ เพราะว่า จะให้ได้เห็นแต่ละช่วงเวลาหน้าร้อนหน้าฝน หน้าหนาว หรือการเปลี่ยนแปลง ของต้นไม้เมื่อผ่านระยะเวลาไปปีสองปีครับ จะได้ถ่ายเป็นระยะระยะเนี้ย ก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลง เมื่อนำมาเทียบกันนะครับ แต่ตอนนี้หน้าฝนเนี่ยปัญหาที่ ที่จะถ่ายทำให้ดูถ่ายภาพถ่ายวิดีโอให้ดูก็คือ การเดินเข้าไปถ่าย เพราะค่อนข้างจะเดินยากครับ นะครับ ถ่ายได้หลายด้านหลายมุม ด้านล่างนี้วันปีนี้เขาทำผักครับ นาไม่ได้ทำครับ ตอนแรกแล้งกลัวไม่มีน้ำพอครับ อันนี้ก็ ภาพของต้นสังธรรมและต้นแคนาครับ ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ก็ยังเป็นอยู่ครับ เพิ่งปลูกได้ ประมาณเดือนพฤษภาคมครับ อันนี้ริมถนนนะครับ ก็มีต้นไผ่ครับ มีต้นไผ่ ซางหม่นครับ ต้นที่เห็นนี้ก็จะเป็นต้นพระเจ้าห้าพระองค์ขวาสุดครับ แล้วก็ตรงกลางเป็นต้นนนทรีครับ ต้นสัก ต้นไผ่ครับ ต้นไผ่ ต้นแคแสดครับ ด้านหน้าก็ท้องทุ่งนาครับ ครับ เป็นไงบ้างครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพาเดินชมไร่ยิหวาและมาวินสำหรับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ที่ไร่แล้วครับ ตอนนี้มาอยู่ทำงานอยู่ที่ร้านขายยาครับ ก็เอาไว้ถ้ามีโอกาสครั้งต่อไปก็จะถ่ายทำให้ดูอีกนะครับ แต่ว่าคงต้องตัดหญ้าจะได้เดินทั่วๆหน่อย วันนี้ถ่ายไม่ทั่วเท่าไหร่ แต่ก็พอให้ท่านที่ชอบในด้านธรรมชาติ ชอบในด้านไร่สวน ไร่สวนไปนาก็ได้ชมกันพอสังเขปครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้มีโอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ